สวัสดีครับ พบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆที่น่าสนใจจากเว็บไซต์ thailightshop.com นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอไฟฉายคาดหัวนะครับ เป็นไฟฉายคาดหัวของ Nitecore รุ่น HC60 นะครับ ให้ความสว่าง 1000 ลูเมนนะครับ เป็นหลอด XML2 U2 LED นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆ Nitecore ก็ออกไฟฉายคาดหัวมารุ่นหนึ่งนะครับ เป็นตระกูล HC เหมือนกัน ก็คือเป็นตระกูล HC ในรุ่น HC30 นะครับ ตัวนี้จะเป็น HC30 ข้อแตกต่างของ 2 รุ่นนี้หลักๆเลยนะครับ 1 คือ body มันแน่นอนครับ body ไม่เหมือนกันเลย ตัวนี้จะเน้น HC30 เดิมเนี่ยจะเน้น เป็นไฟฉายที่ถอดมาจากสายคาดหัว แล้วก็มาถือพกส่องสว่างได้นะครับ1000 ลูเมนเท่ากันหลอดเดียวกัน แต่สังเกตดูนะครับขนาดต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเน้นขนาดที่ ยาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ใช้ถ่านเบอร์เดียวกัน 18650 แต่ว่าตัวนี้จะให้แสงพุ่งไกลกว่านิดนึงเพราะว่าโคมมันใหญ่และลึกกว่า ตัว HC60 น่ะจะให้ความสว่าง1000 ลูเมนก็จริง แต่ว่าเน้นแสงบานกว้างนะครับ กระจายดีมาก กว้างมุมกว้างองศากว้างดีนะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายคาดหัวที่มาพร้อมถ่านชาร์จ 18650 3,400 มิลลิแอมเลย แล้วก็เป็นรุ่นที่ชาร์จอยู่ในชาร์จในตัวนะครับ แบบ USB ชาร์จนะครับ ก็เป็นความพิเศษของรุ่นนี้ทีนี้มาดูรายละเอียดส่วนอื่นๆกัน ก็คือตัวสินค้าจะประกอบด้วยอุปกรณ์ที่ให้มาก็คืออันนี้เป็น สายคาดหัวของ Nitecore นะครับ อันนี้สายคาดแล้วก็ สายชาร์จ แบบ Micro USB นะครับหนึ่งเส้นนะครับแถมมาให้เลย อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นอะไหล่สำคัญนะครับ มียางโอลิงสำรองมาให้เลย 2 เส้นนะครับ แล้วก็ ยางสี่เหลี่ยมๆที่เห็นเนี่ย จะเป็นประเก็นยางโอลิงนะครับ ก็คือเป็นประเก็นนั่นเองสำหรับใส่เข้ากับ ชุดหน้ากากของตัว HC60 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีน็อตยึดอยู่ 4 ตัวนะครับ กรณีที่เราใช้ไปนานๆแล้วหลายปีนะครับ มันก็จะอาจจะเริ่มยางมันเริ่มเสื่อมสภาพ นะครับเขาก็มีอะไหล่แถมมาให้เลยนะครับ ถอดน็อต4ตัวแล้วก็เปลี่ยนประเก็นนี้ใส่เข้าไปเป็นประเก็นยางช่วยกันกันน้ำแล้วก็แผ่นยางสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เห็นนี่ก็คือ อะไหล่ปุ่มยางสวิตช์นะครับ แถมมาให้เหมือนกันนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเป็นอะไหล่ในภายภาคหน้าเวลาเกิดอุปกรณ์เริ่มเสื่อมสภาพนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับไม่ยาก ทีนี้มาดูรายละเอียดของตัวไฟฉายกันบ้างนะครับ ไฟฉายเนี่ยมีปุ่มใช้งานปุ่มเดียวนะครับ เป็นปุ่ม power แล้วก็เปลี่ยนโหมดได้อยู่ในตัว แล้วก็ภายใต้ปุ่มจะมีไฟ LED สีน้ำเงินนะครับ เวลาเราโหลดแบตเตอรี่เข้าไป ถ้าเกิดแบตเตอรี่เราโอเคทุกอย่างพร้อมใช้งาน ปุ่มกดตัวนี้จะขึ้นแสดงกระพริบ แสดงระดับแรงดันแบตเตอรี่ให้เลยนะครับ อย่างละเอียดเลย แล้วก็เวลาเราชาร์จไฟก็จะขึ้นที่ปุ่มนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ตัวไฟฉายเนี่ยมันจะมาพร้อมเพจยึดนะครับ เป็นเพจยึดพลาสติกแบบนี้ฮะ สามารถปรับไฟฉายก้มเงยได้นะครับ โดยการหมุนขึ้นหรือหมุนลงธรรมดานะครับ ใช้จับไฟฉายโยกเอาธรรมดานี้เลยครับ จะปรับก้มเงยยังไงก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลไปเลย ส่วนด้านข้างนะครับจะมีฝาหมุนสวิตช์ฝาสวิตช์หมุน 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็น หมุนออกมาสำหรับใส่โหลดแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ USB นะครับ Rechargeable Micro USB นี่ก็คือเอาไว้สำหรับชาร์จไฟเข้ามาที่ตัว ไฟฉายนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มจากผมให้ดูจากตัวฝั่ง ฝาสวิตช์ด้านข้างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราหมุนออกมานะครับ ก็จะเจอตัวถ่านชาร์จ ที่แถมมาให้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะแถมถ่านชาร์จความจุสูงมาให้เลยนะครับ เป็นถ่านชาร์จของ Nitecore 3,400 มิลลิแอมป์ 3.7 โวลต์เลยนะครับ เป็นถ่าน High Performance แถมมาให้เลยแบบมีวงจรอย่างดีเลยนะครับ ถ่านเป็นถ่านรุ่นใหม่แล้วนะครับ เวลาใส่ถ่านก็ให้ใส่จากฝั่งขั้วบวกของถ่านลงไป นะครับสำหรับตัวไฟฉาย อันนี้จะเป็น ฝาสวิตช์ท้ายนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ ถ้าตัวถ่านชาร์จมีไฟแล้วก็เราใส่แบตเตอรี่โหลดขั้วถูกต้อง มันจะมีไฟกระพริบแสดงระดับแบตเตอรี่นะครับ ว่ามีกี่โวลต์ โดยกระพริบเป็นสีน้ำเงิน 2 ช่วงจังหวะด้วยกัน ช่วงจังหวะแรกกระพริบติดกันนะก็คือ หลักหน่วยของแรงดันแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะเว้นวรรค1วินาที แล้วก็กระพริบต่อเนื่องกันอีกเป็นหลักหน่วยเป็นหลักทศนิยมของแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าเราหมุนแน่น ถ่านมีไฟ ใส่ถ่านถูกขั้วไฟที่ปุ่ม power จะติดเป็นสีน้ำเงินกระพริบ นี่ผมหมุนแน่นแล้วนะครับ มาจะเช็ค 1 2 3 แล้วก็หยุดวรรค 1 2 3 4 5 ติดครั้งแรก 3 กระพริบ 3 ครั้งก็คือ 3 โวลต์นะครับ แล้วก็หยุดไปนิดนึง นั่นก็คือจุดทศนิยม แล้วก็กระพริบต่อ 5 ครั้ง ก็คือหมายความว่า แบตที่อยู่ภายในมีแรงดันเหลืออยู่ 3.5 โวลต์ซึ่งก็คือแบตค่อนข้างต่ำไปแล้ว ก็คือสามารถทำให้ผู้ใช้ เอาไป ควรเอานำถ่านตัวนี้ไปชาร์จไฟก่อนใช้งานนะครับ เพราะว่ามีแรงดันเหลืออยู่แค่ 3.5 โวลต์ ปกติถ่าน 3.7 โวลต์เวลาชาร์จเต็มจะเป็น 4.1 ถึง 4.2 โวลต์โดยประมาณนะครับถึงจะ เป็นถ่านที่เต็มแรงดันนะครับ วิธีนี้เวลาเราเปิดใช้งานนะครับ ตัวปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มยางปุ่มกดธรรมดานะครับ กด 1 ครั้ง กดลงไปธรรมดา 1 ครั้งก็จะติดไฟสว่างขึ้นมาเป็นโหมดอันเริ่มถ้าเริ่มต้นครั้งแรกก็จะเป็น ultra low นะครับ จะมี 5 โหมดนะครับ ultra low low mid high turbo 5 โหมด แล้วก็กระพริบอีก 3 แบบนะครับ strobe location beacon SOS 3 แบบครับ ส่วนวิธีกดเริ่มจาก กดปุ่มยาง 1 ครั้งจะเป็น ultra low ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ ultra low กดอีกทีหนึ่งลงไปธรรมดาก็จะเป็น low กดอีกทีหนึ่ง mid หรือ medium นะครับ แล้วก็ high แล้วก็ turbo นะครับ ก็คือมี 5 โหมด ถ้าดูจาก ภาพแสงตัวอย่างนี้อาจจะดูไม่ชัดว่ามันเป็นออกเหลืองๆแต่จริงๆ มันเป็นแสงขาวนะครับ เป็นหลอดคูไว้ ทีนี้ รุ่นนี้จะมีไฟ Memory Mode ด้วยนะครับ หมายความว่าเวลาเราปิด เปิดสมมติตอนนี้อยู่ที่ระดับ High แล้วเราปิดไปกดแช่นิดหนึ่งนะครับ เวลากดปิดก็คือกดแช่ไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วมันจะดับลงไป ถ้าเรากดแช่อีกทีหนึ่งเปิดขึ้นมานะครับ มันจะ กลับมาที่ระดับ High เหมือนเดิม เพราะมันมี Memory Mode นะครับ ทีนี้มันจะมีอีก step หนึ่งก็คือกรณีที่เรากดปิดก็คือกดค้างไว้นะครับ ไฟฉายจะดับ นี่ก็คือไฟฉายดับแล้ว ถ้าเราต้องการเข้าสู่โหมดเทอร์โบทันทีนะครับ ปกติเราเปิดมามันจะ กลับมาที่โหมดล่าสุดหรือ Ultra Low start ที่ Ultra Low แต่เราอยากได้โหมดสว่างเลย ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ 2 วินาทีนะครับ มันก็จะกลับมาที่โทษนะครับ มันก็จะสตาร์ทที่เทอร์โบทันทีนะครับทำให้เราใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ เวลากดปิดก็กดแช่ไว้ ไฟฉายก็จะดับ ทีนี้ ไฟฉายมี 5 ระดับแสงอย่างที่บอกไปแล้ว ทีนี้ต่อไปจะมีกระพริบ 3 แบบนะครับ ก็คือขณะที่ไฟฉายดับอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการกด กระพริบนะครับ ให้เรากด double 2ครั้ง นะครับ start strobe แล้วก็กดไปอีกทีหนึ่งธรรมดานะครับ location beacon นะครับ แล้วก็กดอีก step หนึ่งครั้งหนึ่งก็จะเป็น SOS นะครับ ก็จะมี 3 กระพริบ 3 แบบให้เลือกใช้งานนะครับ ถ้าต้องการย้อนกลับไปแสงระดับปกติก็ให้เรากด double click เหมือนเดิมนะครับ โทษนะครับ โอเค ทีนี้ ส่วนอื่นที่น่าสนใจก็คือในส่วนของการชาร์จไฟนะครับ วิธีชาร์จไฟของรุ่นนี้ ให้เราหมุน วงแหวนวง ฝาสวิตช์ท้ายออกมานะครับ อีกด้านที่เป็นสัญลักษณ์ไมโคร USB นะครับ ด้านนี้นะครับ หมุนออกมานะครับ มันจะมีหัว ขั้ว ชาร์จไมโคร USB อยู่ด้านข้างนะครับ อันนี้ผมก็จะเอาไฟจาก power bank ที่ผมต่อไว้แล้วนะครับ มาเสียบชาร์จเข้ากับตัวไฟฉายนะครับ เวลาชาร์จก็เสียบให้ถูกขั้วทั่ว ขั้วมันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าตัวระบบชาร์จไฟ เราทำถูกต้องก็คือมีแหล่งจ่ายไฟมา แล้วก็แบตเตอรี่เราใส่ถูกต้องเนี่ย ไฟกระพริบสีน้ำเงินจะกระพริบช้าแบบนี้นะครับ เป็นจังหวะสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าแบตเตอรี่จะเต็ม ถ้าแบตเตอรี่เต็มเมื่อไหร่เนี่ย ไฟสีน้ำเงินนี้ที่เห็นเนี่ยจะติดค้าง นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกว่าไฟเต็มชาร์จเต็มแล้วก็ควรถอดสายชาร์จออกทันที แต่ในกรณีที่ เราแบตเตอรี่เรามีปัญหาใดๆก็ตามนะครับ ไฟกระพริบสีน้ำเงินที่เห็นเนี่ยมันจะกระพริบถี่อย่างรวดเร็วนะก็แสดงว่า แบตเตอรี่ภายในมีปัญหาให้ลองเช็คตัวแบตเตอรี่ดูนะครับในส่วนของการชาร์จก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนน่าสนใจอื่นๆก็คือพูดง่ายๆว่าไฟฉายคาดหัวรุ่นนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการเน้นไฟฉายคาดหัวที่ให้แสงกว้างนะครับกระจายกว้าง มีความสว่างสูงนะครับมีกระพริบโหมดกระพริบให้เลือกใช้งาน3แบบตัวไฟฉายปรับก้มเงยได้มาพร้อมสายคาด ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจชาร์จในตัวแบบ USB มาพร้อมฐานชาร์จคุณภาพสูงด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็ สามารถติดต่อได้ที่ thailightshop.com ได้เลยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ